อ่ะเดี๋ยวหันแผนไปเรื่อยๆเนาะ คุณคิดว่าปัญหาใหญ่ของคนที่ฝึกไทเก๊กเลยคืออะไร มวยอะมวยไทเก๊กมันคือมวยนะปัญหามันคืออะไร
อ่า ปัญหาใหญ่ของมันคือ ไม่เจออาจารย์ที่เข้าใจครับ
ไอ้มันไม่ใช่ตรงนั้นดีวะ
ปัญหาก็ structure อะเพราะเราอย่างผมอะ
อ่า
ออฟฟิศซินโดรมไงแล้วผมว่าคนปกติอะที่เขาใช้ชีวิตแบบไม่ได้ concern เรื่องพวกนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องโครงสร้าง
จำตั้มว่าปัญหาคืออะไร
อืม เวลาไม่เป็น
ฮะอะไรนะ
เวลาไม่เป็น
เอางี้
เกี่ยวไหม
ปัญหา
อืม
จริงๆอะแก
เวลาเวลา
จริงๆอะพวกเราอาจจะลืมไปปัญหาสำคัญของไทเก๊กก็คือว่า คุณใช้มันออกมาในรูปแบบมวยไม่ได้
อืม
สังเกตไหมเราฝึก energy แบบว่าเออเรา
อ่าฮะ
feel แม่งแบบโอ้โหแบบพลังงานแม่งเต็มไปหมดเลยไอ้แค่แต่ตอนใช้เป็นอะไรก็เป็นออกมาเป็นอะไรก็รู้ซึ่งมันไม่เป็นสปิริตของมันนะ
เออ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของมันเนี่ยเกิดจากการที่เราดึงข้างล่างถึงมาใช้ไม่ได้ครับ
อืม
อยู่ตรงนั้นแหละการฝึกตัวเนี้ย มันจะทำให้คุณดึงมันออกมาใช้ได้ ในยามที่ต้องสัมผัสมือจริงๆอ่ะเป็นแรงสัมผัสกันเนี่ย
อืม
เขาเป็นแรงอ่ะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
ส่งเป็นแรงสู้กันมามันเป็นแรงกับแรงอ่ะ
เอย อืม
แล้วคุณจะเอามันออกมาได้ไงเพราะฉะนั้นส่งเป็นแรงเข้ามาเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นการเอาเป็นแรงเข้ามาการที่เราจะทำเขาได้เนี่ยเรายังใช้แรงรูปแบบเดียวกับเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอัด
เออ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 
สังเกตไหม
อ่าฮะ
อัดเนี่ยพอเขาเสียหลัก อัดเข้ามาพอเขาเสียหลักแล้วเนี่ยมันได้แล้ว
อ่า
มันคุมได้แล้วปัญหามันเนี่ย คือตอนที่คุณฝึกหลังช้าไปแต่ใช้จริง
อ่าฮะ
อยู่ไว้ อยู่เป็นปัญหา หรือถ้าใช้จริงกับเฮ้ยแรงแรง
เฮ้ย
แรงแรงไม่ได้แต่ถ้าใช้จริงถ้าสมมติเราอัดเราได้ถ้าเราอัดได้ครับ
ว้า อืม
พอเราอัดได้มันได้แล้ว
อ่า
อันนี้ไม่นับว่าสมมติจิ้มเข้ามานะ เอาหมัดก็กดเข้ามา
อือฮึ
อย่างเงี้ยสมมติว่าเราหลุดเขาหลุดเข้ามาแล้วนะเอาหลุดเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยโดนเลยแต่ถ้าเรามีตลอด
เออ ไอ
คุณนึกออกไหมมันก็ save ตัวคุณหน่อยว่าคุณสามารถใช้ความเป็นลูกบอลเนี่ยในการ สะเทินเขาแต่ถ้าเกิดว่ากดเข้ามาเราเกรงแรงสู้อย่างเงี้ย มันก็คือเกรงท้องหรอ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าอัดกดเข้ามาแล้วเราเป็นตุ้ยลา
เออ แรงไม่เข้าแล้วเนี่ยเออ
ใช่ ปลาได้นะเป็นตุ้ยลา ไอ้นี่สำคัญ เพราะฉะนั้นบทที่สำคัญที่สุดคือว่า เราฝึก energy เราฝึกได้นะแต่เราเอาไอ้นี่ออกมายังไง นี่แหละที่การที่มันจะเอามันออกมาคือฝึกแบบนี้
อืม
โอเคสต็อปก่อน
อืม
วิธีฝึกไม่อัดครับมา